เพิ่งมาอยู่ใหม่เหรอ
ฉันเฉินเวยค่ะเพิ่งย้ายมาอยู่ชั้นหก
ชั้นหกเหรอ ใจถึงไม่เบานะคุณเนี่ย
ผีตนนี้แรงอาฆาตเยอะเฮี้ยนมากทางที่ดีรีบย้ายออกอย่าอยู่ที่นี่อีก
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวนะ แม่จะปกป้องลูกเอง
คนที่ไร้ทางออกย่อมไม่มีที่ให้หนี
แม่หนูน้อยนี่น่ารักจัง ถ้าตอนนี้หาลูกฉันเจอ คงอายุเท่าแกนี่แหละ
ยายก็รู้ว่ามีคนตายที่ตึกนี้ตั้งเยอะแต่ถึงเห็นก็ควรแกล้งทำเป็นไม่เห็นจะได้ไม่หาเรื่องใส่ตัว
ตึกนี้อาจดูเก่าไปหน่อยก็จริง แต่คุณก็ควรจะปล่อยให้มีแสงแดดกับอากาศบริสุทธิ์เข้ามาด้วย
ทำไมถึงบอกว่าเรานอนทับที่เขานะ
ถ้าคุณไม่ไปตอนนี้ คุณจะหมดโอกาสนะ
เมื่อประตูนี้เปิดดวงวิญญาณจะถูกปลดปล่อย
คิดว่าฉันจะสนเธออย่างนั้นเหรอ
ไม่ว่าเธอมาจากไหนแต่สองคนนี้ไม่เคยล่วงเกินเธอ
สยาแม่ไม่ควรพาลูกมาที่นี่เลย
ไปผุดไปเกิดซะ ย่า
ส่งเด็กมาเดี๋ยวนี้ ส่งเด็กมาเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ส่งมันมาแกก็อยู่ที่นี่เองละกัน อยู่ที่บ้าน